สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกๆคน วันนี้เราพามาดู รถ black hole นะคะมาขุดสระแล้วก็มา เนี่ย โกยหญ้าขึ้นมาทำปุ๋ยนะคะหญ้านี้เนี่ยจะเป็นหญ้าปล้องนะคะหญ้าปล้องเนี่ยจะเป็นหญ้าที่ ขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะคะแล้วก็ วัวเนี่ยชอบกินมากเลยเพราะเขาจะมีเป็นไส้ข้างในนะคะหญ้าปล้อง มีไส้ข้างในแต่ก่อนเนี่ยแม่นิตาเคยไปเอา มาทำเป็นดอกไม้นะคะ ตรงปล้องข้างในเนี่ย จะมีไส้อยู่เป็นใหญ่ๆเลยนะคะเอาไม้เนี่ยดันออกมาก็แล้วมาชุบสีแล้วทำดอกไม้ ตอนเด็กๆนะคะ เนี่ยหญ้าปล้องเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตแล้วก็แตกกอได้เร็วมากเพราะว่าเขาจะเลื้อยไปเป็นปล้องๆไปก็เลยเรียกหญ้าปล้องนะคะ ใบสีเขียวนะคะ ยอดอ่อน วัวควายนี่ชอบมากเลยค่ะ วันนี้ก็เขาก็จะมาขุดตรงนี้ใหม่นะคะแต่ก่อน หมากมิ้นก็มาดูด้วย เขาเป็นสุนัขพันธุ์บางแก้วนะคะบางแก้วเนี่ยเขาจะชอบล่านะคะแต่ตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะผสมไม่ให้ ดุนะคะก็เลยมีแบบหัวโหนกๆขึ้นมา ตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นทุ่งนานะคะเป็นนาแบบเป็นนาข้าวนะคะแล้วเขาก็ จะมา แบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยไป ขุดสระเล็กๆนะคะแล้วก็ หญ้าที่อยู่ข้างๆเนี่ยก็จะโกยหญ้าขึ้นมาไว้ทำปุ๋ยนะคะ หญ้าปล้องเนี่ยเวลา มาทำปุ๋ยเนี่ย เอาว่าโกยขึ้นมาทับถมกันเนี่ย เขาจะเป็นปุ๋ยที่ดีมากเลยนะคะเป็นปุ๋ยพืชสดเป็นปุ๋ยหญ้าสด รถแมคโครเนี่ยอยู่ที่นี่หลายวันแล้วนะคะ เขาจะวนเวียนอยู่แถวๆนี้ขุดอยู่แถวๆนี้หลายวันแล้วนะคะ ก็ถ้ารถมาลงเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะ พร้อมใจกันที่จะขุดสระหรือว่าจะปรับหน้าดิน ตักหน้าดิน
อ้าวกิ่งไม้ลงแล้วกิ่งไม้ลง
ปรับให้เสมอกันอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่า ถ้ารถแมคโครมาครั้งหนึ่งเนี่ย ก็นานๆเขาจะมาครั้งหนึ่งถ้า
กิ่งไม้
เราชั่วโมงน้อยๆเขาก็ไม่มานะคะอันนี้เขาคิดอยู่ที่ชั่วโมงละ 1,700 บาทนะคะ 1 ชั่วโมงก็ 1,700 บาท ก็เลยสลับกันไปเป็นเจ้าเจ้าไปนะคะ ตรงโน้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นที่ใกล้ๆกันนะคะ
ตอนนี้ก็เย็นแล้วแมคโครก็ยังไม่หยุดทำงาน
เดี๋ยวพอถ้ารถไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้รถมาทำ เพราะว่าถ้าเราเอาแค่ 2-3 ชั่วโมงเงี้ยรถเขาก็
กวาดเอาหญ้าขึ้นมา กองทำเป็นปุ๋ย
ไม่เสียค่าน้ำมันลากมาเนาะเพราะว่ารถเขาอยู่ไกลอะไรเงี้ย แต่คนขับรถคนนี้เขาก็อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
เคลียร์บ่อก่อนที่จะขุด
คนนี้เขาขับรถมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะชำนาญมากเลยค่ะ
เคลียร์พื้นที่
เนี่ยเขาก็จะโกยเอาหญ้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราทำเองเนี่ยทำไม่ไหวเลยนะคะเพราะหญ้าเขาหนามากเลยเนี่ย เป็นแบบนี้เลยเนี่ยเขาจะขึ้นตามคันคลองคันสระเนี่ยค่ะบ่อที่เขาขุดแล้วนะคะ ก็จะเละๆนิดนึงเพราะว่า เขาจะเลี้ยงปลาอยู่นะ นี่ก็สื่อสารกันนะเพราะว่าเจ้าของที่เนี่ยเขาต้องคอยบอกรถตลอดนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงยังไงยังไง เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลา ในการทำนะ จะได้งานเยอะๆนะเราต้องคอยดู คอยบอกเขาอย่างที่ใจเราอยากจะได้นะคะเขาก็ทำตามใจเราทุกอย่างแหละนะรถ เนี่ย แต่ถ้าเป็นรถแทรกเตอร์ก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะรถแทรกเตอร์เนี่ยเขาก็จะใช้ มีข้างหน้าเกรด วิ่งไปอย่างเงี้ยเนาะ รถไถก็เอาไม่ไหวนะคะเนี่ยอย่างงี้แต่รถแมคโครเนี่ยเขาจอมพลังมาก เขาก็จะ ทำได้นะคะ เนี่ยโกยเอาหญ้า ขึ้นมา กองเขาไว้เพื่อที่จะเป็นปุ๋ยหมัก แล้วก็ นาก็เอี่ยมไปด้วย ถ้า ข้าวในนาเนี่ยถ้าคันนาหรือคันสระคันคลองเนี่ย เขารกมากเนี่ยมันจะเป็นแหล่งที่อยู่ของหนู นะคะก็จะมีหนูมีงูมี อะไรมากมายข้าวเราก็จะไม่ได้เต็มที่นะคะ ถ้าคันสระคันนาของเราเนี่ยเอี่ยมเนี่ย หนูอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่อาศัยนะคะเราก็ต้องพยายามทำให้เอี่ยมๆเขาไว้เนี่ยค่ะเนี่ย ถ้าเรามีหญ้าบ้างมีดินบ้างมาทับถมนะคะ ไม่ถึงปีแล้วค่ะเดี๋ยวเขาก็ป่นหมดเลยเดี๋ยวเราก็เอาลงไปใส่ในนาได้อีก นะ เนี่ยโกยหญ้าขึ้นมาแล้วก็โกยดินขึ้นมาทับทับทับเข้าไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโคกนะคะเป็นโคกอยู่ อันนี้ก็เป็นที่นาของพี่สาวนะคะอยู่ใกล้ๆบ้าน แม่นิตาก็ลงมาถ่ายทำให้เพื่อนๆที่รักได้ดูกันสักแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้ก็เย็นแล้ว ถ้ายังไงก็ขอสวัสดีแค่นี้นะคะเดี๋ยวแม่นิตาจะพาไป ดูการทำงานของรถแมคโครหรือว่ารถไถอะไรถ้ามีโอกาสนะคะ ก็ช่วยกดติดตามกด กระดิ่งนะคะให้แม่นิตาด้วยนะคะแม่นิตาจะเอาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆที่รักทุกๆคนอีกนะคะ ในวันนี้ก็ขอจบไปกับแมคโครตัวใหญ่ แรงเยอะ นะคะแมคโครตักดินตักหญ้า สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคน